เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ของเราเกือบเต็มอ่ะสนามเราเกือบเต็มอ่ะ สนามเราห้าสิบห้าสิบกว่าคนห้าสิบสี่คน เราขึ้นแรงไปเจอไอ้พวกนั้นเหมือนเดิมไอ้พวกสัตว์ประหลาดปีศาจอะไรน่ะ มาสิบห้าวิสิบห้าวิสิบห้าวิมามามาพร้อมขึ้นมาครับขึ้นมาเตรียมเข้าครับฝั่งภูผาเหมือนเดิมนะยึดได้นะยึดให้ได้นะ มันมันเอาตรงกลางนะมันเอาตรงกลางนะมันเอาตรงกลางมันเอาตรงกลาง เข้ามาเข้ามาเข้ามา พร้อมได้พร้อมได้สามสองหนึ่งขยับครับขยับขึ้นครับขยับขึ้นกลางเลยขยับขึ้นกลางเลย โอเคสามสองหนึ่งเข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยดิโชว์สี่สิบห้านาทีดิไม่ไหนคน เอาเดี๋ยวหาไม่เป็นไรไม่เป็นไรยึดกลางยึดกลางเดี๋ยวยึดกลางเดี๋ยวดันไม่ช่วยยึดกลางดันไม่ช่วย รอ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 ใจเย็นๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เราได้อยู่นะไอ้ฝั่งภูผาโอเคเกียร์เกียร์เกียร์ไปเดี๋ยว ไอ้นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงนี้ช่วงนี้แต้ม ไปเลยครับที่สองสามสองสามสี่ขึ้นไปเลยที่หนึ่งที่หนึ่งไปเลยที่หนึ่งสองสามสี่ไปเลยไปเลยไปเลยไปช่วยไปช่วยภูผา ไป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 ทิ้งตรงกลางไปตรงนี้ช่วงนี้แต้ม เกียร์คนด้วยเด้อเกียร์คนด้วยเด้อมัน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 ถอยมานะมันถอยมาตรงกลางนะ ที่หนึ่งกลับมาหน่อยที่หนึ่งที่หนึ่ง แตกเลยค่ะ เกียร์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 ตรงกลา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 ง เออมันมันมันเล่นมันเล่นแบบนี้มันเล่นแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค้ำไปเลยนะปล่อยตรงกลางไปฝั่งภูผาภูผามาที่ตรงกลางภูผามาที่ตรงกลางลงมาที่ตรงกลางเราไปเรายึดยึดเน้นสองฝั่งเลยวิ่งง่ายๆหน่อย เออเกียร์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  โอ้โหแตกแล้ว เกียร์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 ไอ้ฝั่งภูผาลงมาลงมาภูผาลงมาที่ตรงกลางเดี๋ยวเราไปยึดยึด เอาตรงนี้ก่อน โอ้โหได้ระเบิดมาปาโง่เหี้ย เฮ้ยฮิวผมไปไหนวะฮัลโหล ครับดูผมหน่อยดิ เกียร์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 ไอ้ภูผาลงมากลางหนึ่งสองสามสี่ไปยุดครับหนึ่งสองสามสี่ไปยุดเฮ้ยเราได้หมดเลยนี่หว่าไม่ต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปเคลียร์หมดเลยเคลียร์หมดเคลียร์เคลียร์เก็บแต้มเก็บแต้มเก็บแต้ม เออปล่อยไปปล่อยไปมันยึดเดี๋ยวเรายึดคืนเคลียร์แต้มไปก่อนแต้มแต้มแต้ม สวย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 ได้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  เฮ้ยลงมายุดลงมายุดไอ้ที่ที่ห้าหกเจ็ดแปดยึดตรงอยู่อยู่ตรงกลางไว้นะหนึ่งสามสี่ไปยุดหนึ่งสามสี่ไปยุดเลย ไปเลยครับไปไปหนึ่งสามสี่ไปยุดห้าหกเจ็ดแปดอยู่กลางนะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เหี้ยขึ้นไม่ได้ค่ะ ไปยึดยึดไปยึดคืนยึดคืนยึดคืนไอ้ถ้ามันถ้าไม่มีคนอ่ะที่สองสามสี่ไปอยู่ตรงกลางสองสามสี่อยู่ตรงกลางเหลือที่หนึ่งไว้ ไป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 โอโอไปเลยครับโอโอโอไปเลยโอไปเลยตรงกลางเลยตรงกลางผมผมยืนให้ผมยืนให้ไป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 มีมีเนียนมีสัตว์มีเนียน เนียนเนียนเดี๋ยวตีดับเบิลนะตีดับเบิลตีสกปรกเหมือนเดิมนะสองตีนะเน้นสองตีก่อนนะ ไปเลยไปเลยซ้ายบนขวาบนไปเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยมามายุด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  มามาสองตีตีตีสามตีสี่อ่ะตีสามตีสี่มามาให้หมดเลยมาให้หมดเลย ยิงยิงยิงให้ห้าหกเจ็ดแปดเคลียร์กลางไปเจ็ดตีดับเบิลไปไปมาเลยครับ ไปเลยไปเลยไปเลย มันอยากยึดมันยึดไอ้เหี้ยมันมึงยึดได้ห้าสิบคะแนนกูก็ยึดคืนได้คืนห้าสิบคะแนนไอ้เหี้ยมันก็มีค่าไม่ต่างกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจ็ดอันติ ได้อยู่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 หมดนะมันบางน่าจะหมดนะ มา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 เราเราจะยึดแล้วเราจะยึดแล้วโอเคโอเค สวยเคลียร์เคลียร์คนไปครับเคลียร์คนไปครับเก็บแต้มไหมครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ที่หนึ่งที่หนึ่งไอ้ที่สองสามสี่ไปที่สองสามสี่ไปตรงกลางที่หนึ่งเคลียร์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 ที่ให้หมดก่อนแล้วค่อยไป เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอกไว้บอกไว้เฉย สองไอ้สองสามสี่ไปกลางหนึ่งหนึ่ง มันเทียบอยู่แล้วมันสองสี่มันสองหมด เรายื้อเรายื้อนะที่หนึ่งเรายื้อยึดตรงกลางได้ยัง ได้ยึดตรงกลางได้ยึดตรงกลางได้มายึดกลับมายึด เราเรากลางแล้วเรากลางแล้วเอ้ยเราเรายึดแล้ว มามามายึดได้เป็นสีแดงแล้วมามายึดสีแดงมายึดสองสามสี่ สวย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  เฮ้ยตีแปดตีตีโปดอะไปเรียนภูผาดิตีตีโปดเรียนภูผาดิตีโปดตีแปดไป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  ไปเรียนภูผาเรียนภูผายึดได้แล้วโอเคสวยเฮียทำอะไรวะ โอเคทิ้งครับทิ้ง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  ไอ้ต้องเคลียร์เคลียร์ก่อนเคลียร์คนก่อนเคลียร์คนก่อน เพราะว่าตีตีตีตรงกลางมันยังเป็นธงเราอยู่ไปไปไปขึ้นตรงกลางเลยที่หนึ่งเคลียร์คนไปเลยครับไปเลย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 โอเคโอเคหมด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 ไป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 เคลียร์ไปเก็บแต้มตรงกลางก่อน สวยสวยสวย คะแนนเราตันแล้วคะแนนคะแนนสนามเราตันแล้วตอนนี้ มันจะชิวจังวะ คือมันมีตัวล้วงอ่ะมันล้วงหลังอ่ะแต่ว่าไม่มองมองไม่เห็นตัวมัน เคลียร์เคลียร์ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาฝั่งฝั่งหาหน่อย เก็บแต้ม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  ตีแปดเป็นไงได้ไหมได้โอเค เคลียร์เคลียร์เคลียร์เราได้สองทางเอาแต้มเก็บแต้มจากคนครับเก็บแต้มจากคน ไอ้บอสไอ้แบงค์บอสจะเกิดยัง โอเคโอเคโอเคเก็บแต้มไปครับเก็บแต้มไปครับเคลียร์สามแต้มครับสวยสวยสวย เออตีสองโยกตีสองโยกไปยึดเลยตีสองตีสองไปเลยครับตีสอง รอพร้อมตีมอนด้วย ไม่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 เอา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 เก็บเก็บตีไว้ก่อนนะเก็บตีไว้บอสนะเก็บตีไว้บอสนะใจเย็นนะ เออมันมันเยอะเฮ้ยอย่าอย่านี่อยู่นี่อยู่เดี๋ยวดันขึ้นไปด้วยดันขึ้นไปด้วยใจเย็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้สองทางอยู่ปิงใจเย็น นี่คุณน้ำเด็ดไปรอไปรอขวาบนเลยครับ ไอ้ไปรอซ้ายบนเนี่ยพูดผิดซ้ายบนเลยตีมอนรอตีมอนไอ้แบงค์เกียร์ตีมอนเกิดวะ โอเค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  เก็บเก็บอันตีไว้นะเก็บอันตีไว้นะเพื่อน ตรงตรงไม่ยอมเปลี่ยนสีว่ะไอ้เหี้ยมันอยู่สีเราตลอดเลย เคลียร์เคลียร์เสร็จแล้วไปเคลียร์เสร็จแล้วไปไอ้ที่ที่คุณยัดเด็กกับที่สองอ่ะเคลียร์ม เสร็จแล้วไปบอสเลยครับสองตีไปเลยไปเลย โคตรเยอะเลยเหี้ยตรงกลางครับ ไหวได้ลงมาช่วยตรงกลางหน่อยกูหากูหา เยอะจัดกูจะตายแล้วเนี่ย โอเคกูแตก ลงมาเลยลงมาเลยกูหาลงมาลงมาลงมาเฮ้ยเหี้ยเพื่อนกู เหลือเหลือเหลือตีตีตีสามเหลือไปช่วยแบงค์กับเด็ก ตีสามตีสามช่วยแบงค์กับไปช่วยตีสองตีตีเด็กครับไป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  เอ้ยจะเป็นสีแล้วจะเป็นสีมาหาเราแล้ว เรายึดสามบ้านแล้วตอนนี้เฮ้ยเหี้ยไม่ต้องตีบอสแล้วมั้งเนี่ยไปต่อ ไม่ต้องตีแล้วไม่ต้องตีแล้วไม่ต้องตีแล้วแบงค์กลับมาเด็กกลับมาแบงค์กลัมาเหลือกลับมาไม่ต้องตีแล้ว ร้อยแต้มชนะแล้วโอเค เหี้ยไวจังวะ เฮ้ย ไอ้โหโคตรโคตรไววันนี้คะแนนไวมากเลยเหี้ย